สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Super Rich รวยได้ด้วยตนเองนะครับดำเนินรายการโดยผมไพรัตน์ศรีนครินทร์ครับ แล้วก็
และดิฉันวารุณีสินทองน้อยค่ะ
ครับผม
บรรยากาศบ้านใหม่เราอบอุ่นเหลือเกินค่ะอาจารย์
ครับ ใช่แล้วครับ สัปดาห์ที่แล้วหลายท่านนะครับ เอส เอ็ม เอส มาบอกว่า โอ้โห ชมรมของอาจารย์ครับ คนเยอะมาก
เยอะมากนะเข้ามาเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ ใช่แล้วนะครับ
ช่องทางการติดต่อกับทางรายการของเรานะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ
ครับ
แค่พิมพ์ เอส เอ็ม เอส ส่งมาที่เบอร์ สี่สองสองหนึ่งสามศูนย์เก้า ค่ะ จะเป็นแนะนำติชมรายการหรือนะคะ
ครับ
จะฝากคำถามให้อาจารย์โจและอาจารย์หลุยของเราตอบในตอนท้ายรายการก็ส่งเข้ามาได้เลยค่ะ
ครับผม
อาจารย์คะแขกรับเชิญเป็นใครคะวันนี้
ครับ ผมตื่นเต้นมาก import มาเลยครับคุณนุ้ยครับ
จากที่ไหนคะ
จากญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเหรอคะอาจารย์
อ่าอันนี้เป็นคนไทยครับแต่ไปเรียนญี่ปุ่นแต่ปรากฏว่าประทับใจกับ
คนไทย อ๋อ
eBay มากคราวนี้ไปดูวี
ไปดูวี ที อาร์เขาก่อนไหมคะก่อนที่จะพบตัวจริงของเขาค่ะ
ที อาร์กันเลยครับ ใช่แล้วครับ
คุณเจสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
เจครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับ สังเกตดูหน้าตานะครับ
ค่ะ
คล้ายๆญี่ปุ่นไหมครับ ก็คล้ายนะครับแต่เป็นเด็กไทยครับ
คล้ายนะคะอาจารย์เหมือนเลยเด็กไทยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็น้องเจครับ ชื่อจริงนามสกุลครับ
แนะนำตัวเองเลยค่ะ
ครับผม
อ่าชื่อจริงผมชื่อธนาทิพย์ศิลสตานันท์นะฮะชื่อเล่นชื่อว่าเจนะครับตอนนี้อายุ สิบเก้า ปีเรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยริตสึเมคัง
อืม
เอ พี ยู ที่ญี่ปุ่นครับ
อื
ครับ โอ้โห มาเป็นซีรีส์เลยนะ
ม ซีรีส์เลย
มาเป็นซีรีส์
คือคือ
ซีรีส์ญี่ปุ่น
อ่าน้องเจเนี่ยนะครับไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่เมืองไทยเนี่ยเอาตั้งแต่มเลยนะครับ
ค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
เอ่อตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงปีที่สามก็คืออยู่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรักนะครับ
บางรัก
เสร็จแล้วพอม
อ่าครับ
สี่ ก็เอ่อย้ายเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาที่พญาไท
ครับ ครับ
เป็นเวลาประมาณหนึ่งเทอมกว่าๆก็ย้ายไปเรียนที่มหาเอ่อมัธยมปลายที่ประเทศญี่ปุ่นเลย
ครับอ๋อ
อืม
ก็
ส่วนมากนะคะเราเห็นคนทำ
อ่า
eBay ก็จะเป็นคนทำงานอายุเยอะแล้วแต่เนี่ยคุณเจเพิ่ง
ครับ
สิบเก้า เอง ทำตอน สิบเก้า หรือทำตั้งแต่ สิบแปด มหก คะ
ทำตั้งแต่ประมาณสิบแปดนะครับสิบแปดต้นๆ
ทำนาน สิบแปดนะคะ
ครับตั้งแต่อยู่มมอะไรครับตอนนั้นครับ
ตั้งแต่ตอนนั้นอยู่ม หก เทอมหนึ่งได้ครับ
มหกเทอมหนึ่ง
อืม ก็เรียกว่ายังเป็นนักนักเรียนอยู่
ใช
แล้วก็มาเจอ
่
eBay ได้ยังไงคะ แล้วก็ได้มาทำธุรกิจบน
ครับ
eBay
คือที่จริงแล้วที่สนใจ eBay เพราะว่าตอนนั้นเอ่อเพื่อนของคุณแม่เนี่ยเขาเปิดบริษัทขายพวก
ครับ
สินค้าสุขภาพอาจารย์จำได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
สินค้าสุขภาพ
ที่ตอนนั้นเอาเอามาให้ดู
อ๋อ
เออทีนี้
ใช่ใช่
ผมก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหนเพราะว่าเขาอยากจะให้ช่วยโปรโมตต่างประเทศผมก็พอ
ครับ ครับ
ค่ะ
จะรู้ว่า eBay มันขายของได้
ครับ
อ่าก็เลยมาเรียนกับอาจารย์เพื่อหา
ค่ะ
ครับ
วิธีการที่ถูกต้อง
แล้วก็พอเรียนเลยรู้ว่า
ค่ะ
อ๋อ เวลาจะขายจริงต้องทำยังไงบ้าง
ครับไปไปมาไม่ได้ขายเลย
ไม่ได้ขายของคุณแม่
ไม่ได้ขาย
ขายของใครครับ
<laughs> ขายของไทยครับ
อ๋อ ขายของชิ้นอื่นไปแทน
ครับ
ค่ะ
อ่า นะครับ แล้วเวลาเริ่มทำ eBay เนี่ยนะครับ ตอนแรกเห็นเจบอกว่าต้องรีบไปที่ญี่ปุ่นละ
ครับ
ขอหลักสูตรเร่งรัด
เร่งสุดหลักสูตรหลักสูตรเร่งรัดเลย
ด่วนๆเลย
แล้วปรากฏว่าสามารถไหมครับ ตอนนั้นสามารถไหม
ตอนนั้นก็รู้สึกคอขาดบาดตายเรื่องกลัวเรื่อง feedback ค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
แต่ก็
ว่าลูกค้าจะให้ผลตอบรับยังไงบ้างใช่ไหม
อ่าครับ
อ่า แล้วเป็นไงบ้าง
แต่ก็เสี่ยงไปคือส่งสินค้าห้าชิ้นแรกเสร็จก็โทรไปหา eBay ขอเพิ่มเลย
ขอเพิ่มบอกว่าผมอยากขายเยอะๆเลย
อืม หลังจากขายได้ห้าชิ้นแรกก็โทรไป
ใช่แล้ว
ครับ
ขอขอเพิ่มจำนวนการขายได้ใช่ไหมคะ
ให้ไหมครับ
ครับ
คนไทยรับด้วยนะ อ่าคนไทยอ่า
อ๋อเปล่าครับตอนนั้นคนสิงคโปร์ชื่ออเดเล่อเดเล่
อ๋อ อ๋อแต่ตอนนี้เป็นคนไทยแล้ว
อ่ะเดี๋ยวโอ้จำจำชื่อเจ้าหน้าที่ได้ด้วย
โหยังจำได้นะอ่า
เสียงน่ารักมากครับ
ครับแล้วพอโทรไปปั๊บเขาให้ไหมครับ
เสียงน่ารัก
เขาให้มาหนึ่งร้อยชิ้น สามพัน เหรียญครับรอบแรก
หนึ่งร้อยชิ้นสามพันเหรียญ
นี่ โอ้โห อยากจะปรบมือให้เลยนะฮะ โอ้โหย
แล้วทราบข่าวคุณเจไปเรียนที่ญี่ปุ่นแล้วใครแพ็คของส่งของอะไรให้นะคะ
ครับ เออทุกวันนี้ทำยังไงอ่ะ เออ
เอ่อตอนแรกๆเนี่ยตอนอยู่เมืองไทยก็แพ็คของส่งเองนะฮะ
ครับ
อืม
แต่ทีนี้พอไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
มหาวิทยาลัยคือมันจะอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ
ต่างจังหวัดของญี่ปุ่น
อ่า
ใช่แล้วอยู่บนเขานะฮะ
ครับ อยู่บนเขาด้วย
ทีนี้เวลาจะลง
ต่างจังหวัดไม่พออยู่บนเขา
อยู่บนเขาด้วยนะครับ
เออใช่แบบบ้านนอกบ้านนอกคอกนาเลย
ครับ
อื
ครับ
แต่ทีนี้เวลาจะมาส่งของเนี่ยต้องเข้าเมืองทีนี้เวลาจะนั่งรถบัสลงมาใช่ไหมฮะ
ม ค่ะ
ครับ
เข้าเมืองก็แพง
เรียกว่าไม่สะดวก
รถบัสแพง
แพงเลยฮะอ่ารอบนึงก็สามร้อยสามสิบเยนตกเฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาท
อืม โอ้
รอบละร้อยกว่าบาท
ก็เรียกว่าไม่ไม่ไม่สะดวกก็เป็นต้นทุนเพิ่มไปอีกแล้วคุณเจจัดการกับปัญหานี้ยังไง
ใช่ เออ
ผมก็เลยรับมือด้วยการทำ dropshipping เป็นหลักครับ
dropship
dropship dropship ก็คือการที่เอาสินค้าจากเว็บไซต์อื่น
ครับ
อืม
มาขายใน eBay
ครับ
แล้วเอากำไรจากส่วนต่าง
ครับ
ของราคา
พอพอขายได้ซัพพลายเออร์ส่งตรงให้ลูกค้าเลย
ซัพพลายเออร์ส่งตรงให้ลูกค้าเลยไม่ต้องแพ็คแล้วคราวนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อคุณเจก็ไม่ต้องนั่งก็ไม่ต้องนั่งรถลงมาจากเขาเพื่อมาไปไปรษณีย์ไม่ต้องแล้วใช่
ใช้วิธีนี้เลยเปลี่ยนวิธีเลย ครับ
อ๋อไม่ต้องฮะก็
ไหมคะ
เขาเขาที่อยู่นี่ใช่ชื่อว่าเขาเหลียงซานอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้ไม่ใช่ครับ
อาจารย์คะนั่นจีนจีน
อ๋อไม่ใช่นะจีนเนี่ยโทษครับ
เขาเรียกว่าเขาจูมงจิบารุครับ
อ่าพูดอีกทีเหมือนเดิมไหมฮะ
จูมงจิ เอ้ยเดี๋ยวพูดเองจูมงจิมารุ
โอเค
อ่าใช่ครับ
อืมมีแนวโน้มว่าจะได้
เห็นไหมเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้วเลยฮะ
เออ
แล้วออกก็คือตอนนี้ใช้วิธีแบบว่าอยู่บนออนไลน์ล้วนๆ
ครับ
เรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับก็เปลี่ยนจาก brick and mortar เป็น click and order อย่างเงี้ย
โอ้โห
Click and order ก็เรียกว่าคุณเจหลังจากกลับมาจากญี่ปุ่นมาอยู่เมืองไทยแล้วแต่ก็ยังทำ dropship อยู่คือคือเป็นคนกลาง
ครับ
อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้กลับมาถาวรนะฮะก็คือไปไปมามาตอนนี้หยุดเทอม
อืม ปิดเทอมปิดเทอมใช่ไหม
ครับตอนนี้ปิดเทอม
นะครับ แล้ว
คุณเจคะจากวันที่มาเรียน
ครับ
eBay จนถึงวันนี้อ่ะจากวันที่ทำแล้วเริ่มขายได้เรียนนานไหมคะอย่างนี้ดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านเนาะอยากรู้ว่าเรียนนานไหมหารายได้ได้เหมือนคุณเจ
เออเนาะ ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะอยากจะรู้
เอ่อตอนนั้นก็มาเรียนภาคทฤษฎีหนึ่งครั้งกับอาจารย์โจนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ตอนนั้นก็
รู้เรื่องไหมครับ มาเรียนหนึ่งครั้งรู้เรื่องไหมฮะ
รู้อาจารย์โจสอนดีมากนะครับ
อืม
ขอบคุณครับเอาต่อเลยครับต่อเลย
อาจารย์จ่ายเท่าไหร่อ่ะ
โดย
ผมจะลอยอยู่แล้วครับ
โดยเฉพาะอาจารย์หลุยด้วยนะ
ครับโอ้
อาจารย์
ก็แบบ
เยี่ยมเลย
หลุย
โอ้ yes oh yes นี่
เราปรบมือให้อาจารย์หลุยกันหน่อยได้ไหมอ่านะครับอ่าเยี่ยมเลยนะครับแล้วพอเรียนปั๊บหนึ่งครั้งยังไงครับ
อืม
ครับหลังจากนั้นก็คือโทรจิกครับ
โทรจิก
โทรจิกอาจารย์เลยนะครับ
แปลว่าอะไรคะที่ผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่เข้าใจคำว่าโทรจิก
ของเรานี่นักเรียนกับอาจารย์นี่โทรคุยกันตลอด
เรียกว่าทำติดปัญหาโทรมาได้
ครับ
โทรเลย
เลย อาจารย์โจรับไหมคะ
นะครับ
โอ้รับตลอดฮะ
รับตลอด
นี
ยกเว้นเวล
นะ
่
า
อืม
ยกเว้น
อาบน้ำ
เวลาอาบน้ำผมหมายถึงอาบน้ำที่บ้านปกตินะฮะไม่ใช่แบบอย่างอื่นนะฮะอย่าได้คิดเยอะนะฮะอย่าได้คิดเย
อาบน้ำ ไม่มี ไม่มีใครคิด
<laughs>
อะนะฮะ
เลยไม่มีใครคิดเลยค่ะ
ไม่มีใครคิดเลยนะครับ
ไม่มีใครคิดเลย
เออ
โอเคต่อเลยครับเจครับไปเรื่องอื่นเถอะเจ
ได้ได้ไป ย้ายย้ายย้าย
อ่ายังไงครับก็คือโทรมาคุยกับอาจารย์ตลอดเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็หลักสูตรเร่งรัดด้วยเขาบอกว่าอีกไม่กี่วันจะไปญี่ปุ่นอีกแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับอาจารย์ก็จัดหลักสูตรเร่งรัดให้เลย
ครับ
นะครับกี่วันครับตรงนั้นหลักสูตรนั้น
จาก
เออถ้าจะไม่ผิดก็อาทิตย์หนึ่งมาฮะ
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์หนึ่งเรียนเรียนครบหมดเลย
ลุยเลยหมดเลยหมดเลย
แล้วขอโทษนะจากวันนั้นถึงวันนี้เรียนมากี่เดือนแล้วคะ
เอ่อถ้าให้นับก็สิงหากันยามาจนถึงตอนนี้ก็ประมาณสี่ห้าเดือนได้แล้ว
สี่ห้าเดือนแล้วมีรายได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
สี่ห้าเดือน เอ
เอาถ้าเอาแบบเฉลี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ
อ
หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญครับ
อ่า
อ๋อก็ประมาณสามสามสี่หมื่นบาท
สามสี่หมื่นบาท
กับกับสี่ห้าเดือนที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็หลักสูตรเร่งรัดเรียนเจ็ดวันทำได้หมดเลย
ใช่แล้วแล้วก็ไม่ต้องแพ็คอะไรเลยเลยด้วยใช่ไหมครับเป็น
อืม
dropship ใช่ไหม
อืม
dropship เนี่ยมันต้องมีทั้งซัพพลายเออร์แล้วก็เอามาขายของใน eBay
อืม
ครับ
ใช่ไหมครับเราก๊อปทั้งภาพและคำบรรยายมาเลยใช่ไหม
อืม
เราไปเอามาจากเว็บไหนครับแพรมแพรมมานิดนึงโอ้โหอันนี้ความลับสุดยอดนาซาป่ะไม่รู้เนี่ย
อ๋อไม่ใช่หรอก
สามารถไหมสามารถไหม
อ่าได้ครับได้
ตอบได้ไหม นิดหนึ่งนิดหนึ่งแพรมแพรมมานิดหนึ่งแหล่งของคุณเนี่ยอยู่ที่ไหน
โอเค อ่าเว็บแรกนะครับก็คือเว็บที่ทางสถาบันสอนให้ไปแล้วก็คือ AliExpress นะครับ
ใช่
AliExpress นะคะเว็บแรกที่คุณเจใช้แล้วเว็บที่สองใช้อยู่กี่เว็บคะ
นะครับใช่ นะ ครับ
ตอนนี้ผมใช้อยู่ประมาณสิบสองเว็บครับ
ของคุณเจ ประมาณสิบสองเว็บ
สิบสองเว็บนะครับ
เดี๋ยวข้อมูลมามามาเพิ่มเติมที่ชมรมดีกว่าเนอะ
อ่า วันนั้นวันนั้นเห็นแผ่มๆมาบอกว่าแม้แต่ Amazon ของถูกเอามาขายใน eBay ได้ด้วย
อ๋อเรียกว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เป็นตัวกลางในทุกๆเว็บเลยถ้าถ้าเว็บนี้ถูกเอาหยิบมาขาย
อ่า เป็นตัวกลางเลย อันไหนถูกเอามาขายเลย
เอามาขายได้เลยใช่ไหมกินส่วน
ครับ
แล้วปรากฏว่าส่งเร็วด้วยนะ
ต่าง
ครับ
ส่งเร็วกว่าที่เราส่งจากบ้านเราไปด้วย
ใช่
เพราะว่า seller อยู่ที่อเมริกา
Amazon อยู่อเมริกา
ใช่
เนาะ
เป็นคนกลางให้ทั้งผู้ซื้อผู้ขายที่อยู่อเมริกา
ครับ
ซื้อกันโดยที่ผ่านเรา
ครับ
อ๋อ
แล้วเราก็เก็บส่วนต่างด้วย
เรียกว่าคุณเจอยู่ต่างประเทศก็ยังทำได้เพราะใช้ระบบ
ใช่
dropship ก็ถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์คือ
ครับ อ่า ครับ
จังหวัดไหนทำได้หมดเลยเพราะไม่ต้องยึดติดกับว่าเราเราต้องไปส่งของไปไปรษณีย์ไปแพ็คมีหลากหลายช่องทางให้เราทำใช่ไหมคะบน
ใช่แล้ว
eBay
ใช่ครับ
ระบบนี้ก็คือว่าอยู่บนอินเทอร์เน็ต ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
ใช่ไหมอยู่หน้าคอมอย่างเดียวเลย
ใช่
ใช่ไหมครับเลยต้องใส่แว่นอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะสายตรงสายตา
อันนี้ใส่มานานแล้วอันนี้ใส่มา
ใส่มา
เอาใส่แว่น
นานแล้ว
นานแล้ว
แล้วนะฮะ
อาจารย์อย่าใส่ร้าย eBay
<laughs> จริงๆแล้วทำได้ทุกคน
ทำได้ทุก
ครับ
เด็กๆก็ทำได้นะครับ
คน คุณเจขอเทคนิคเด็ดๆที่คุณเจใช้สร้างรายได้แบบ
เออ ครับ
หนึ่งพันเหรียญหนึ่งพันห้าร้อยเหรียญสี่ห้าเดือนเนี่ยขอเทคนิคคุณเจเลย
ครับ อ่าเทคนิค
ให้ผู้ชมทางบ้านรอฟังอยู่
จะว่ายังไงดีนะครับ
อ่าหลายท่านรอฟังอยู่แล้วครับ
อืม
อย่างนี้นะฮะถ้าจะเล่นเว็บไซต์ อเมซอนดอท
อืม
คอม นะครับผมจะให้คำเตือนนิดนึงก็คือ เราต้องหาโลโก้นะครับที่มันขึ้น P R I M E นะครับเขาเรียกว่า Amazon Prime
อ๋อครับผมครับ
ครับ คือ
สำหรับจะจับของมาวางใน eBay
อ่า
ใช่ครับ เพราะสินค้าเหล่านี้จะถูกส่งโดยบริษัท Amazon โดยตรง
แล้วก็เร็วมาก
นะครับ ไม่ใช่ seller ที่ไหนไม่รู้ แต่เป็น Amazon เลย แล้ว
อ่า
ผมได้ positive กระจายครับ บอกว่า packing สวยมากครับอันนี้
อืม
แน่นอนแล้วแพ็คเองหรือเปล่าครับ
ไม่ครับให้มือเซ็นเขาแพ็คให้
อ๋อ
อืม
เออ
ทางซัพพลายเออร์แพ็คให้
ใช่ครับ
นะครับแล้วอยากจะฝากอะไรให้กับน้องๆหรือว่าฝากอะไรให้กับคนรุ่นแบบเดียวกับเจอย่างเงี้ยว่าดูทีวีอยู่ตอนนี้นะครับแล้วทำเงินไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยตอนนี้ยังเรียนอยู่ใช่
ยัง
แบบไม่ไม่
ไหมครับยังเรียนอยู่
เรียนอยู่ครับ
สะดุดเลยใช่ไหมคะทำทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยทำ eBay เนี่ยไม่ไม่กระทบกับงานเราไม่กระทบกับการเรียนเราเลยใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
ครับแต่ว่าก็เกรดตกนิดนึง
ครับ
นิดนึง
อืมจริงเหรอคะ
นิดนึงนะอยากจะฝากอะไรกับน้องๆบ้างหรือว่ารุ่นเดียวกันบ้าง
ครับ
อืม
เดี๋ยวจะบอกว่าในยุคที่กำลังจะมาถึงนี่ผมเห็นว่านะฮะการหางานเนี่ยจะเป็นเรื่องยากนะครับ
อืม
แทนที่เราจะไปสมัครงานเงินเดือนสตาร์ท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนั้น เรามาเริ่มจากการทำ
อืม
eBay แล้วเริ่มจาก สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น อัพเป็นเงินล้านเลยดีกว่า
อ
โ
นี่คือ
ื ม
หย โอ้โห นะครับนะ
เชื่อนะว่าทำได้เพราะสี่ห้าเดือนมีพันเหรียญพันห้าร้อยเหรียญแล้วถ้าทำไปทุกวันทุกวันหนึ่งปีสองปีแล้วก็เป็นสิบปีเนาะเราเรา
ครับ ครับ
ครับ
เชื่อแน่นอน
แล้วระบบ dropship ของน้องเจเนี่ยครับสามารถที่จะขึ้นไปได้เรื่อยๆมีเพดานไหมครับ
ไม่มีครับ
ก็เรียกว่าขยันขยันได้เท่าไหร่รายได้เท่านั้นเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีเพดาน อีกสามปีอาจจะเจอน้องเจมีคนเรียกว่า
ใช่แล้ว
เสีย
เป็น
เสียเจ
เสี่ยเจหรือว่าเป็นมาร์คซักเกอร์เบิร์กเมืองไทยหรือว่าเป็นบิลเกตเมืองไทยก็ได้นะครับโดยที่เริ่มจากการขายของใน
เออ อืม
eBay
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับนะเราปรบมือให้น้องเจกันอีกครั้งดีไหมครับ
ครับ
นะโอเค
ร่วมฟังสัมมนาฟรี eBay รวยออนไลน์รายได้หลักล้าน ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ อาคาร เจ เจ Outlet ชั้น สาม ส่ง เอส เอ็ม เอส สำรองที่นั่งพิมพ์ M แล้วตามด้วยชื่อและนามสกุล แล้วส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งสามศูนย์เก้า รับจำนวนจำกัด หนึ่งร้อย ที่นั่งเท่านั้น
ส่วนสัปดาห์นี้ต้องขอบคุณคุณเจมากเลยที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆในการทำ dropship บน
ครับ ครับ ใช่แล้ว
eBay ให้เราฟังขอบคุณมากค่ะคุณเจ
ขอบคุณครับเจครับ ครับผม
แต่ส่วนช่วงหน้านะคะพลาดไม่ได้ค่ะ
ครับ
เป็นช่วง battle สินค้าค่ะ ในช่วงนี้มาดูกันว่าอะไรที่ทำกำไรบน eBay และมีสินค้าบางตัวที่คาดไม่ถึงด้วยค่ะ ว่ามันจะสามารถสร้างกำไรได้เดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาค่ะ
ครับ ครับผม